จบ สวัสดีทุกท่านค่ะ พบกับครูวานช่อง Kru of Trading อีกเช่นเคย วันนี้จะมาพูดถึงเรื่อง Multiple Time Frame ประยุกต์ในการเข้าออเดอร์นะคะ สมมติว่าคุณเทรดใน Time Frame 1 นาทีเนี่ย คุณจะประยุกต์กับ Time Frame ไหนบ้างนะคะ ก็คือคุณสามารถใช้ Time Frame ที่ใหญ่กว่า 1 Time Frame ได้นะคะ อย่างเช่น Time Frame 5 นาทีตรงนี้นะ เปิดมาคุณจะเห็นว่าราคามีการทำ high ต่ำลง แล้วก็ low ต่ำลงนะ ชุดนี้เป็นจังหวะการ sell นะคะ แล้วก็มาดู 1 นาทีตรงนี้ ชุด 1 นาทีเป็นขาขึ้น แล้วก็มีการ break trend line นะคะ มาดู time frame ที่เล็กกว่าก็ได้นะคะ ในจังหวะการ action นะ ตรงนี้ high เริ่มทำต่ำลงนะ ใน time frame เล็กเนี่ย คุณก็จะเห็น detail ชัดเจนนะคะ ตรงนี้ราคา break trend line แล้วก็จังหวะนี้ย้อนกลับขึ้นไปทดสอบนะคะ โซนที่เป็นแนวต้านนะ คุณหวานจะลองเข้าออเดอร์ให้ดูนะคะ ตรงนี้เป็นเงิน demo นะ ก็ขึ้นไปโซนที่ เป็นแนวต้านด้านบนนะคะ โซนนี้นะ ต้องดูนะคะว่าจะมีแรงขายเข้าไหมนี่นะ อาการเริ่มมีแรงขายทุบให้เห็นแล้วนะคะ จังหวะนี้ นี่แรงขายทุบใน time frame 10 วินาทีนะคะ ทุบแล้วก็หลุดละตรงนี้สวยงามเลยนะคะ ดู time frame 1 นาทีคุณก็จะเห็นว่าราคานี่ เริ่ม break แล้วก็ย้อนกลับขึ้นไป retest เนี่ย เราได้ราคาดีนะคะ โซนที่เป็นปลายไส้เลยนะ มาดู 5 นาทีนะคะ ตอนนี้ก็เป็น โครงสร้างหลักใน time frame 5 นาทีเนี่ย ก็ไปเจอโซนแนวต้านนะคะ มีโอกาสปรับตัวลง time frame 1 นาที ชุดนี้เป็น up trend แล้วก็ เป็นเพียงชุดพักตัวนะคะ ใน time frame 5 นาทีเท่านั้นนะ เราต้องเทรดตามแนวโน้มหลักนะคะ ของ time frame ใหญ่นะ ตรงนี้ก็ win มาได้แบบสวยๆเลยนะ มาดูตัวอย่างขาขึ้นกันบ้างนะคะ ขาขึ้นก็ต้องหาจังหวะ buy buy จุดไหนที่จะได้เปรียบนะคะ ตอนนี้ราคาทำ high ทำ low เริ่มยกขึ้นแล้วนะ เรามาดู time frame เล็กนะคะ ตอนนี้จะเห็นว่า ราคาปรับตัวขึ้น ดู 10 วินาที ตอนนี้ คลื่นกำลังจะปรับตัวขึ้นนะคะ ชุดนี้เป็นชุดย่อนะ เดี๋ยวเราจะหาจังหวะเข้านะคะ ตรงนี้หาจังหวะที่จะ buy เนาะ รอราคาย่อหน่อยนะคะ ย่อมาละ โอเค เข้าทันเวลาพอดีนะคะ ตรงนี้เข้าปุ๊บ gap กระโดดขึ้นไปเลยใน time frame 10 วินาทีนะคะ แล้วก็ ชุดนี้ก็ปรับตัวขึ้นจากโซนแนวรับนะคะใน time frame 1 นาทีก็จะเห็นว่าราคารับแรงมาจากโซนแนวรับแล้วก็ ปรับตัวขึ้นนั่นเองนะ อันนี้ก็ win สวยๆเลยค่ะ มาดูตัวอย่างนี้กันบ้างนะคะ time frame 5 นาทีนะ แท่ง 5 นาทีเบรกไปแล้วนะคะ <laughs> มาดู detail ใน time frame 1 นาทีกันบ้าง โอ้โห ตรงนี้ปิด ยืนแนวได้นะคะ รอจังหวะย่อนะ ย่อ buy นะคะ จากแนวต้านตรงนี้เปลี่ยนเป็นแนวรับแล้วนะคะ confirm ว่าราคายืนได้นะ ตรงนี้ก็ เข้าไปนะคะ รอราคาย่อก่อนนะ อย่าเพิ่งเข้าเปิดแท่งนะคะ ถ้าย่อมาโซนในแนวเนี่ยจะดีมากเลยนะ ตรงนี้ราคาเริ่มยก high ยก low แล้วก็เบรกกรอบนี้ไปนะคะ จากต้านเปลี่ยนเป็นแนวรับนะคะ แท่งเทียน confirm ว่ายืนแนวได้นะ หรือใครที่ไม่ถนัด action ใน time frame 10 วินาทีเนี่ย มันอาจจะเร็วเกินไป คุณสามารถ เข้าใน time frame 1 นาทีได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ดูภาพใหญ่ใน time frame 5 นาทีประกอบนะ ออเดอร์นี้ก็ win สวยๆนะคะ อาจจะมีคำถามว่าถ้าเทรด time frame 5 นาทีล่ะ ดู time frame ไหนประกอบนะคะตรงนี้เปิด time frame 5 นาที ตรงนี้ราคายังวิ่งอยู่ในกรอบอยู่นะ แล้วก็ทำ high ทำ low ที่ต่ำลงนะคะ เราจะดู time frame ที่ใหญ่กว่าก็คือ 15 นาทีนะคะ ตรงนี้ ลองซูมเอาออกมานะคะ ก็จะเห็นว่า ตรงนี้เป็น up trend นะครูหวานจะตี ให้เห็นได้ชัดเจนนะคะ ตรงนี้เป็นเส้น up trend ขึ้นมา ปัจจุบันราคามีการทำ high ทำ low ที่ต่ำลง แล้วก็ break เส้น up trend ตรงนี้ไปแล้วนะคะ ก็คือตอนนี้ปรับตัวเป็นเทรนขาลงนั่นเอง แล้วก็โซนนี้เป็นโซนแนวต้านนะ รอราคาย่อกลับขึ้นไปนะคะ กรอบ channel line นะ หรือว่าโซนที่เป็นแนวต้านนะคะ โซนที่มีแรงขายนั่นเอง ปัจจุบันราคามันยัง อยู่ตรงกลางนะคะ รอเขาย่อกลับขึ้นไปด้านบน อันนี้เหมาะแก่การ sell นะคะสำหรับใครที่อยากมาเรียนรู้กับครูหวานนะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทาง LINE หรือว่า Facebook ใต้คลิปด้านล่างนี้เลยค่ะ ท่านไหนที่เพิ่งเข้ามาดูครูหวานก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสาระดีๆจากช่อง Kru of Trading นั่นเองสำหรับวันนี้ครูหวานขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย